เล่าสู่กันฟังวันนี้ ขอนำท่านมารู้จักกับ 10 คำคม คนคิดบวกนะครับ คนคิดบวกเนี่ยเป็นคนที่ มองโลกตามความเป็นจริงนะครับ แต่อยู่ใน แง่ดี ซึ่งการคิดแบบนี้เนี่ยจะทำให้เรา ขับเคลื่อน ไปข้างหน้าได้อย่างมีความสุขนะครับ มาดู 10 คำคมคนคิดบวกกันนะครับ ชีวิต คนเราไม่ได้ง่าย มันท้าทายเสมอ ความสุขไม่ใช่การมีครบทุกอย่าง แต่ความสุข คือการปล่อยผ่าน สิ่งที่ไม่จำเป็น เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องอดทน เพราะความจนมันน่ากลัว ถึงวันนี้เป้าหมายยังอยู่อีกไกล เดินไปพักไป แต่ถ้ายังมีลมหายใจ ยังไงก็ไปถึง ชีวิตเราเริ่มใหม่ได้เสมอ ถ้าเราไม่คิด จะล้มเลิก ความพ่ายแพ้ จะไม่มีวันสูญเปล่า ถ้าเรารู้จักเอามาเป็นบทเรียน พึ่งคนอื่น พึ่งได้แค่ชั่วคราว พึ่งยาวๆต้องพึ่งตนเอง ผู้ชนะ ไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มเหลว แต่เป็นคนที่ไม่เคยล้มเลิก ในสิ่งที่ตัวเองทำ อย่าท้อกับชีวิต แม้วันนี้ มันไม่ดี ก็ไม่ได้แปลว่า มันไม่ดีเสมอไป ไม่ต้องยืนสูง ไม่ต้องยืนให้สูง ไม่ต้องยืนให้เด่น ขอแค่ยืนให้เป็น แล้วไม่ล้มก็พอ ครับเป็น 10 คำคมสำหรับคนคิดบวกนะครับ ในวันนี้ถ้ากำลังทำงานอยู่ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ถ้ากำลังจะนอน ก็ขอให้หลับฝันดีครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ